สนับสนุนโดย ยุคนี้ต้อง True ห้าจี เปลี่ยนสู่ชีวิตที่เหนือกว่า เร็วแรงกว่า บนเครือข่ายอันดับหนึ่ง ห้า ปีซ้อนจาก เอ็น พี อี อาร์ เอฟ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการสุขหยุดโรค รายการที่จะมากระตุ้นต่อมความสุขเพื่อหยุดโรคร้าย พบกันเป็นประจำทาง TNN ช่อง สิบหก ทุกวันอาทิตย์ สิบห้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีค่ะสำหรับวันนี้ช่วงเวลาที่จะนำเสนอเกี่ยวกับเนื้อหาของรายการ สามสิบ นาทีมีประเด็นอะไรที่น่าสนใจบ้าง ติดตามพร้อมๆกันจากไฮไลท์ค่ะ คุยกับศาสตราจารย์นายแพทย์นิธิมหานนท์เลขาธิการราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เรื่องการเปิดจองวัคซีนซิโนฟาร์มและโมเดอร์นาเพื่อกระตุ้นเข็มสามและสี่ โรคหัวใจเป็นหนึ่งในสาเหตุการเสียชีวิตอันดับต้นๆของคนไทย ร่วมระดมสร้างศูนย์ผ่าตัดหัวใจและจัดซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์กับโรงพยาบาลบ้านแพ้วเพื่อลดการสูญเสีย ทำความรู้จักกับชุดทดสอบมาตรฐานความปลอดภัยและประสิทธิภาพของเจลและสเปรย์แอลกอฮอล์ล้างมือด้วยตัวเอง เข้าสู่ช่วงแรกของรายการนะคะ อย่างที่เรียนให้ทราบล่ะ เราจะไปพูดคุยกันกับศาสตราจารย์นายแพทย์นิธิมหานนท์เลขาธิการราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เรื่องของวัคซีนเข็มกระตุ้นที่ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เปิดโอกาสให้นิติบุคคลและโรงพยาบาลสามารถจองได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ การใช้วัคซีนทั้งเชื้อตายและ เอ็ม อาร์ เอ็น เอ มีความเหมือนมีความต่างกันอย่างไร เหมาะสมหรือไม่ในการใช้แค่ครึ่งโดส จะได้ผลมากน้อยขนาดไหนลองไปติดตามเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอคะ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะเรียนสอบถามเรื่องของการเปิดจองวัคซีนเข็มกระตุ้นของราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์หน่อยค่ะ
ครับ ก็อย่างที่เราประกาศออกไปนะครับ เรามีวัคซีนที่จะเป็นวัคซีนตัวเลือกเหมือนเดิมนะครับ แต่ตอนนี้จะมีวัคซีนของโมเดอร์นาเข้ามาร่วมด้วยนะครับ ส่วนซีโนฟาร์มนั้นก็ยังมีอยู่ นะครับ จะเป็นการกระตุ้นเข็มที่สามและเข็มที่สี่นะครับ คือเราวางแผนให้ให้ไปจนน่าจะจบการระบาดอย่างรุนแรงทั้งโลกเนี่ยจนจนกลายเป็นถึงถึงประมาณปลายปีหน้านะครับ เพราะฉะนั้นมันจะเป็นเข็มที่สามและเข็มที่สี่นะครับ ที่จะเปิดให้คนเข้ามาจองกันครับ
ตอนนี้ที่มีการประกาศมาค่ะ นอกเหนือจากการจองวัคซีนแล้วเนี่ย หลายคนให้ความสนใจในรายละเอียด เข็มที่จำหน่ายกัน สนนราคา ห้าร้อยห้าสิบ
ครับ
บาท และห้าร้อยห้าสิบห้า
ครับ
บาท โดยระบุว่าครึ่งโดส
ใช่ครับ
คำถามคือตกลงแล้วเนี่ยเราใช้ครึ่งโดสกระตุ้นได้แค่ไหน ภูมิขึ้นมากน้อยขนาดไหน แล้วจะอยู่ได้ระยะเวลายาวนานเท่าไหร่อะคะคุณหมอ
ครับ อันนี้ก็เป็นข้อมูลที่จากทาง เอฟ ดี เอ ของอเมริกานะครับ ซึ่งเขาคือผมอาจจะเร็วคือติดตามอยู่เรื่อยๆ พอเขาให้รับรองว่าจะกระตุ้นได้
ค่ะ
ห้าสิบ ไมโครกรัมหรือครึ่งโดสนะครับ ในวันที่ สิบสี่ ในวันของเขานะ ก็จริงๆก็คืนของเรา อีกสองวันผมก็ประกาศได้ว่าเราก็จะใช้โดสเดียวกับที่เขารับรองแล้วนะครับ
ค่ะ
คือ ห้าสิบ ไมโครกรัม เช่นเดียวกัน อันนี้การกระตุ้นนั้นเนี่ย สำหรับโมเดอร์นานะครับ ถ้าใครดูดีๆ ดูรายละเอียดเนี่ยจะพอนึกออก ว่า ของราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เนี่ยกว่าจะเข้ามาในระยะเวลาที่เราจองเนี่ย คือปลายเดือนมีนาคมปีหน้านะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นโอกาสที่น่าจะเป็นได้เนี่ยถ้าถามผมจะเป็นวัคซีนเข็มสามสักนิดเดียว ที่เหลือจะเป็นเข็มสี่ สำหรับบางคนในตอนปลายปลายกลางปีถึงปลายปีหน้าด้วยซ้ำไปนะครับ ซึ่งถึงเวลานั้นเนี่ย เราคงมีข้อมูลในคนไทยที่ได้ฉีดวัคซีนไปแบบต่างๆมากมายแล้ว
แล้วตอนนี้ที่เราเปิดให้จอง อันนี้ยังคงย้ำว่าจองเฉพาะเพียงแค่ นิติบุคคล รวมถึงโรงพยาบาลเท่านั้น ประชาชนทั่วไปก็ยังไม่สามารถที่จะจองได้
ยังครับ ยกเว้นคนที่เราจะไปเข้าดูแลเป็นพิเศษ คือคนที่เคยฉีดวัคซีนซีโนฟาร์ม
ค่ะ
รายบุคคลธรรมดานะครับ
ค่ะ
หรือคนที่เคยฉีดวัคซีนกับราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ที่โรงพยาบาลจุฬาภรณ์นะครับ อันนี้ด้วยเหตุผลที่ว่า
ค่ะ
คนเหล่านี้เนี่ยอยู่ในระบบของเราแล้วนะครับ เราได้ทำการยืนยันตัวบุคคล ไปแล้วเป็นส่วนใหญ่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะฉะนั้นระบบจะเร็วขึ้นกว่าเดิม ถ้าใครจำได้ช่วงแรกๆมีระบบที่มีปัญหาคนว่าระบบล่มคนว่าระบบช้า เพราะเรามีประเด็นปัญหาตอนที่ต้องยืนยันตัวบุคคลนะครับ อันนี้เป็นเรื่องสำคัญสำหรับการแพทย์ เหมือนกับเราไปโรงพยาบาลปกติเนี่ย อุ๊ยกว่าจะทำบัตรทำอะไรได้ ต้อง ต้องยืนยันตัวบุคคลกันอยู่สักระยะหนึ่งนะครับ
ค่ะ
อันนี้ในคนที่เป็นคนไข้ที่มาใช้คนที่มาใช้บริการเราแล้วเนี่ย เราจะดูแลตรงนั้นต่อนะครับ เพราะว่าจะเร็วจะง่ายแล้วนะครับ แต่วิธีการอาจจะต่างกันไปจากเดิมนิดนึงนะครับ
คุณหมอคะ เงื่อนไขก่อนหน้านี้พูดกันมาตั้งแต่แรกแล้วจองวัคซีนกับวิทยาลัยราช อ่า ที่ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เนี่ยจะต้องมี สิบเปอร์เซ็นต์ บริจาคเพื่อที่จะนำไปฉีดให้กับกลุ่มผู้ที่เปราะบาง
ครับ
จนถึงขณะนี้เราได้รับวัคซีนบริจาคมากน้อยแค่ไหนช่วยเหลือประชาชนได้มากน้อยแค่ไหนแล้วคะ
จากวัคซีนซิโนฟาร์มเดิมนะครับ ที่เราเราซื้อมาแล้วทั้งหมด สิบเจ็ด ล้านโดสเนี่ยนะครับ เราทำการจัดสรรไปแล้วประมาณ สิบหก ล้านนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเอาตามตัวเลขนะครับ
ค่ะ
เราควรจะมีควรจะมีวัคซีนบริจาคประมาณ หนึ่ง ล้านหกแสนโดสนะครับแต่เราได้การใช้วัคซีนกับกลุ่มเปราะบางไปเนี่ยประมาณหนึ่งล้านเจ็ดแสนโดสแล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งส่วนที่เกินมานั้นก็จะเป็นส่วนที่ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เองต้องควักกระเป๋าซ้ายกับกระเป๋าขวามา มาจ่ายตรงนั้นไปนะครับเพราะว่า
ค่ะ
ก็ยังยังเห็นว่าพอมาทำงานตรงนี้นะครับ ได้ได้เห็นว่ามีคนไทยอีก อีกมากมายนะครับที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกลหรืออยู่ในเมืองเนี่ยนะครับที่เขาไม่ได้อยู่ในใน ลำดับความสำคัญที่จะได้รับการฉีดวัคซีนแต่เขาอยู่ปะปนกับเราเขาก็รับเชื้อได้เขาก็แพร่เชื้อได้อีกมากนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย ก็ดีใจที่ทุกคนได้ได้ร่วมด้วยช่วยกันในการบริจาคตรงนี้นะครับ
อย่างที่คุณหมอบอกไว้นะคะ จริงๆแล้วคำถามที่หลายคนมักจะสอบถามกันว่าเข็มกระตุ้นควรใช้เทคโนโลยีแบบไหนขึ้นอยู่กับสภาพร่างกายของแต่ละคน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามีโรคประจำตัวต้องปรึกษาแพทย์ของคุณก่อนเพื่อความปลอดภัยค่ะ เอาล่ะช่วงนี้พักกันสักครู่นะคะ หลังจากนั้นในช่วงหน้าจะพาคุณผู้ชมไปติดตามเรื่องของการผ่าตัดผู้ป่วยโรคหัวใจ คุณผู้ชมสามารถที่จะมีส่วนร่วมได้สักครู่เดียวค่ะ กลับมาอยู่ด้วยกันต่อในช่วงที่สองของรายการสุขหยุดโรคค่ะ คุณผู้ชมคะนอกเหนือจากวิกฤตโควิด สิบเก้า แล้วเนี่ยเราต้องยอมรับนะคะว่าแต่ละปีแต่ละปีประเทศไทยของเรามีผู้เสียชีวิตจากโรคหัวใจเป็นจำนวนไม่น้อยเลยค่ะ และผู้ป่วยโรคหัวใจจำเป็นที่จะต้องได้รับการช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนด้วยเช่นเดียวกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งการผ่าตัดและอุปกรณ์ทางการแพทย์ คุณผู้ชมเองสามารถที่จะมีส่วนร่วมในการให้การช่วยเหลือพวกเขาได้ลองไปติดตามรายละเอียดด้วยกันกับน้องโอพันพิไลปุกหุดค่ะ
โรคหัวใจนะคะเมื่อมีอาการเกิดขึ้นแทบจะไม่มีอาการเตือนเลยค่ะรวมถึงต้องได้รับการรักษาหรือว่าการผ่าตัดอย่างทันท่วงทีนะคะทางโรงพยาบาลบ้านแพ้วค่ะจึงต้องการที่จะระดมทุนนะคะเพื่อสร้างศูนย์ผ่าตัดหัวใจแล้วก็จัดซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์นะคะเพื่อให้สามารถรักษาผู้ป่วยโรคหัวใจได้อย่างทันท่วงทีแล้วก็ลดการสูญเสียค่ะ
ในเวลานี้นอกจากวิกฤตโควิด สิบเก้า โรคหัวใจก็เป็นอีกหนึ่งโรคที่ทำให้คนไทยเสียชีวิตมากที่สุด และมีความเร่งด่วนที่ต้องการความช่วยเหลือไม่แพ้กัน ต้องรอการผ่าตัดหัวใจและอาจจะเสียชีวิต เพราะขาดสถานที่และอุปกรณ์ในการรักษา โดยนายแพทย์พรเทพ พงษ์ทวิกร ผู้อำนวยการโรงพยาบาลบ้านแพ้วเปิดเผยว่า ปัญหาของโรคหัวใจคือการรอคอยการรักษา โรคหัวใจไม่สามารถรอคอยได้นานซึ่งถ้ารักษาล่าช้าจะทำให้ผู้ป่วยเสียชีวิตได้ทุกเมื่อ
โอ้ต้องเรียนอย่างนี้เลยครับ จริงๆบ้านแพ้วเรานะครับ เราได้มีการรักษาผู้ป่วยโรคหัวใจมาตลอดมานานมากแล้วนะครับ จนเมื่อสองปีที่แล้วครับ เราได้สามารถทำการสวนสวนหัวใจได้นะครับนะฮะโดยมีห้องสวนหัวใจที่ทันสมัยมากๆนะครับในนี้แต่ห้องสวนหัวใจเราทันสมัยมากๆนี่ก็จะช่วยแก้ปัญหาของโรคหัวใจขาดเลือดนะครับ ที่เป็นปัญหาสาเหตุการตายอันดับต้นๆของประเทศเราได้นะครับนะฮะเราสามารถทำการขยายทางเรียกว่าบอลลูนเข้าไปขยายขยายมันเรียบร้อยนะครับแต่สุดท้ายจะมีผู้ป่วยอยู่จำนวนหนึ่งครับนะฮะที่ไม่สามารถทำการผ่าการเรียกว่าสวนหัวใจไม่ได้ แล้วเคสเหล่านี้จำเป็นต้องลงเอยด้วยการผ่าตัดเรียกว่าผ่าตัดไปเปลี่ยนหลอดเลือดเลยนะครับเราเอาหลอดเลือดใหม่มาใส่แทนนะครับซึ่งเคสพวกนี้นะครับนะก็จะมีความเสี่ยงสูงมากครับที่อาจจะ ถ้าต้องรอคอยต่อไปนะครับคนเส้นเลือดอาจจะอุดตัน ถ้าเราไม่ผ่าตัดได้ทันเวลานะครับปรากฏว่าบ้านแพ้วเราก็มีเคสอย่างนี้อยู่มากขึ้นจำนวนมาก เพราะว่ามันเป็นโรคที่เจอเยอะขึ้นในผู้สูงวัย แล้วก็เคสเหล่านี้ถูกส่งต่อมาจากหลายๆจังหวัดเข้ามาที่บ้านแพ้วนะครับ
ค่ะ
พอสุดท้ายพอเราสามารถสวนหัวใจเขาไม่ได้ แล้วก็ต้องส่งต่อไปเพื่อรักษาต่อที่อื่นในการผ่าตัดหัวใจก็เกิดปัญหาครับ โดยเฉพาะสถานการณ์โควิดนั้นทำให้หลายๆที่นั้นปฏิเสธการผ่าตัดหัวใจ เราก็เลยคิดกันนะครับว่าถ้าเราสามารถผ่าตัดเองได้นะครับ เราสามารถผ่าได้ทุกวัน เราสามารถผ่าได้โดยที่ไม่จำกัดเรื่องของเวลา แล้วก็ช่วยให้คนป่วยได้ทำให้ได้มากขึ้นได้เนี่ยนะครับ เราจะช่วยหลายหลายชีวิต
ทั้งนี้มูลนิธิศุภชัยบุษดีเจียรวนนท์มีปณิธานมุ่งมั่นต่อการช่วยเหลือและมอบโอกาสกลับสู่สังคม โอกาสในการมีคุณภาพชีวิตที่ดีอย่างเท่าเทียม เห็นความสำคัญของโรคหัวใจ ที่เป็นหนึ่งในสาเหตุการตายอันดับต้นๆของประเทศไทย โดยเฉพาะในช่วงสถานการณ์การระบาดของโรคโควิด สิบเก้า จึงขอเป็นตัวแทนมูลนิธิ มอบเงินบริจาค หนึ่งล้านบาทให้แก่ทางโรงพยาบาลบ้านแพ้ว และเชิญชวนประชาชนร่วมบริจาคเพราะทุกคนคือหัวใจของใครบางคน ได้มีโอกาสรักษาเพื่ออยู่กับคนที่เขารักไปนานๆ
ศูนย์ผ่าตัดหัวใจทรวงอกและหลอดเลือดที่เรามีการวางแผนที่จะจัดสร้างขึ้นมานะครับ
ค่ะ
เอ่อเราวางแผนระยะยาวว่าสามารถจะดูแลผู้ป่วยให้ครบวงจรฮะในผู้ป่วยโรคหัวใจทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเอ่อโรคเส้นเลือดหัวใจตีบโรคลิ้นหัวใจรั่วลิ้นหัวใจตีบเนื้องอกในหัวใจ
ค่ะ
หลอดเลือดหัวใจโป่งพองอุบัติเหตุรวมถึงการผ่าตัดโรคปอดต่างๆนะครับซึ่งในการผ่าตัดทั้งหมดเนี่ยครับเราก็จะต้องใช้อุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือต่างๆครับเช่นเครื่องพยุงปอดและหัวใจเทียมเครื่องมือผ่าตัดหลอดเลือดนะครับเครื่องมือตัดกระดูกหน้าอกเครื่องอัลตราซาวด์ในขณะผ่าตัดนะครับเครื่องกระตุกหัวใจเครื่องวัดระดับออกซิเจนในเนื้อเยื่อสมองนะครับ ในขณะที่ผ่าตัดหลอดเลือดแดงใหญ่โป่งพองเป็นต้นนะครับ เอ่อนอกจากนี้แล้วเรายังต้องมาปรับปรุงห้องผ่าตัดให้เหมาะสมและรองรับกับการผ่าตัดหัวใจที่เรากำลังจะสร้างขึ้นด้วยนะครับ รวมถึงว่าในอนาคตที่เรามีแพลนไว้ก็คือเราอยากจะพัฒนาเทคนิคการผ่าตัดนะครับ ให้เป็นในลักษณะของผ่าตัดที่แผลที่เล็กลง หรือที่เราเรียกว่า minimal invasive surgery นะครับ ซึ่งเราอาจจะพัฒนาแล้วก็ผ่าตัดได้ในผู้ป่วยบางราย และทำให้ผู้ป่วยสามารถที่จะฟื้นตัวได้เร็วขึ้น แผลเล็กลง การเจ็บตัวที่น้อยลง นอนโรงพยาบาลสั้นลง แต่ทั้งหมดเลยก็ต้องอาศัยอุปกรณ์พิเศษที่แตกต่างกันไปนะฮะ ก็อยากจะ ให้ช่วยกันสมทบทุนร่วมกันสร้างในโครงการให้ทุกหัวใจได้เต้นต่อนะครับ โดยการบริจาคผ่าน True Money Wallet นะครับ หรือบริจาคผ่านบัญชีออมทรัพย์ของศูนย์ผ่าตัดหัวใจโรงพยาบาลบ้านแพ้วนะครับ ตามเลขที่บัญชีที่ขึ้นอยู่นี้นะครับ
โดยสามารถร่วมสมทบทุนจัดสร้างศูนย์ผ่าตัดหัวใจทรวงอกและหลอดเลือดพร้อมจัดซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์กับโรงพยาบาลบ้านแพ้วเพื่อให้ผู้ป่วยได้เข้าถึงการรักษาและลดการรอคอยผ่าตัดหัวใจให้ทุกหัวใจได้เต้นต่อผ่านการบริจาคผ่าน True Money Wallet หรือบริจาคผ่านบัญชีออมทรัพย์ศูนย์ผ่าตัดหัวใจโรงพยาบาลบ้านแพ้วธนาคารกรุงเทพสาขาบ้านแพ้วเลขที่บัญชี เจ็ด สี่ ห้า ศูนย์ ห้า เจ็ด เก้า หก หนึ่ง แปด
คุณผู้ชมนะคะสามารถร่วมบริจาคผ่านทาง True Money Wallet นะคะรวมถึงบัญชีออมทรัพย์ศูนย์ผ่าตัดหัวใจโรงพยาบาลบ้านแพ้วธนาคารกรุงไทยสาขาบ้านแพ้วนะคะตามที่ขึ้นหน้าจอตอนนี้ได้เลยค่ะ
อย่าลืมนะคะทุกคนมีส่วนร่วมกันได้เพื่อที่จะให้ทุกหัวใจได้มีโอกาสเต้นต่อในการร่วมบริจาคศูนย์ผ่าตัดหัวใจและร่วมกันจัดซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์เอาล่ะช่วงนี้พักกันสักครู่ค่ะ กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการสุขหยุดโรคเช่นเคยนะคะน้องเป้ธันรมนไพศาลสุนทรกิจจะพาเราไปติดตามเรื่องราวความทันสมัยนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการแพทย์ค่ะสำหรับวันนี้จะพาไปติดตามชุดทดสอบมาตรฐานความปลอดภัยของผลิตภัณฑ์ไม่ว่าจะเป็นเจลแอลกอฮอล์หรือสเปรย์แอลกอฮอล์ที่เราใช้และพกติดตัวเป็นประจำสำหรับการล้างมือในช่วงการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า เพื่อที่จะให้ประชาชนได้มั่นใจถึงผลิตภัณฑ์ที่ตนเองใช้ไปติดตามในรายละเอียดด้วยกันเลยกับน้องเป้ธันรมนไพศาลสุนทรกิจค่ะ
นอกจากหน้ากากอนามัยนะคะที่กลายเป็นสิ่งจำเป็นในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า แล้วค่ะ แอลกอฮอล์ล้างมือไม่ว่าจะเป็นเจลหรือว่าสเปรย์นะคะก็กลายเป็นอีกหนึ่งสิ่งค่ะที่หลายคนต้องพกติดตัวไว้เพื่อใช้ในการป้องกันเชื้อโควิด สิบเก้า ซึ่งคุณผู้ชมทราบไหมคะว่าแต่ละยี่ห้อคุณภาพก็แตกต่างกันที่สำคัญหากเปิดใช้งานแล้ว คุณภาพก็จะลดลงด้วย วันนี้ค่ะจะพามาทำความรู้จักกับชุดทดสอบประสิทธิภาพการใช้งานแอลกอฮอล์นะคะ พัฒนาโดยคณะเภสัชศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ซึ่งเราสามารถทดสอบได้เอง ติดตามกันค่ะ
ข้อมูลผลิตภัณฑ์เจลและสเปรย์แอลกอฮอล์ล้างมือจากรายงานของศูนย์ทดสอบฉลาดซื้อมูลนิธิเพื่อผู้บริโภค แสดงให้เห็นว่าผลิตภัณฑ์ร้อยละ หกสิบเจ็ด มีปริมาณความเข้มข้นของแอลกอฮอล์ต่ำกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ โดยปริมาตร ซึ่งไม่เพียงพอในการฆ่าเชื้อโรค นอกจากนี้ยังพบการปนเปื้อนสารเคมีอันตราย ซึ่งอาจทำให้เกิดการระคายเคืองต่อระบบทางเดินหายใจ และหากเข้าตาอาจทำให้ตาบอดได้ปัญหาดังกล่าวคือจุดเริ่มต้นในการพัฒนาชุดทดสอบแอลกอฮอล์เบื้องต้นด้วยตัวเอง ที อิน วัน Alcohol Test Kit ของอาจารย์จากคณะเภสัชศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เพื่อให้ประชาชนสามารถตรวจสอบมาตรฐานและความปลอดภัยของแอลกอฮอล์ที่ใช้อยู่ได้ด้วยตัวเอง ซึ่งสามารถวิเคราะห์ได้ทั้งชนิดและปริมาณแอลกอฮอล์ ลดความเสี่ยงในการแพร่กระจายของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า
อาจารย์คะจุดเริ่มต้นของการพัฒนาชุดทดสอบแอลกอฮอล์เบื้องต้นด้วยตัวเองเพื่อให้ประชาชนสามารถทดสอบได้มันคืออะไรคะอาจารย์
ค่ะ ก็เป็นที่ทราบกันดีนะคะว่าในปัจจุบันประชาชนชาวไทยแล้วก็ประชาชนทั่วโลกอะค่ะ ประสบปัญหาการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า และในชีวิตประจำวันของทุกคนก็มักจะต้องใช้เจลแอลกอฮอล์ล้างมือนะคะ
ค่ะ
เพื่อทำความสะอาดมือฆ่าเชื้อโรค แล้วในช่วงปี สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมาค่ะ ก็น่าจะเห็นข่าวที่มีเจลแอลกอฮอล์ปลอมนะคะ เช่นการมีเปอร์เซ็นต์ของแอลกอฮอล์ต่ำหรือการมีสารพิษ เช่นแอลกอฮอล์ที่เป็นพิษเจือปนนะคะ
ค่ะ
ก็เลยเป็นที่มาของการพัฒนาชุดทดสอบแอลกอฮอล์แบบเบื้องต้นที่ประชาชนสามารถใช้งานได้เองนะคะ สะดวกในการทดสอบเพื่อให้ควบคุมคุณภาพและความปลอดภัยในการใช้งานค่ะ
พูดถึงเกณฑ์การวัดคุณภาพแล้วก็ประสิทธิภาพแอลกอฮอล์เราวัดจากอะไรอะคะอาจารย์
สำหรับในส่วนของผลิตภัณฑ์เจลแอลกอฮอล์ล้างมือนะคะ เราก็จะวัดประสิทธิภาพจากความเข้มข้น
ค่ะ
ของแอลกอฮอล์ที่อยู่ในองค์ประกอบของผลิตภัณฑ์ ในเจลล้างมือจะสามารถใช้แอลกอฮอล์ได้สองชนิดนะคะ ก็คือเอทานอลหรือเอทิลแอลกอฮอล์
ค่ะ
แล้วก็ไอโซโพรพานอลนะคะ หรือไอโซโพรพิลแอลกอฮอล์
ค่ะ
ซึ่งแอลกอฮอล์ทั้งสองชนิดเนี่ยใช้ภายนอกกับร่างกายมนุษย์ได้ เพื่อฆ่าเชื้อไวรัสเชื้อแบคทีเรีย
ค่ะ
การฆ่าเชื้อไวรัสที่มีประสิทธิภาพนะคะ ก็จะต้องมีแอลกอฮอล์ในผลิตภัณฑ์ล้างมือเพื่อทำความสะอาดอย่างน้อย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ โดยปริมาตรค่ะ
อืม
ถ้ามีแอลกอฮอล์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ โดยปริมาตร ผู้ใช้งานสัมผัสเจลหรือแอลกอฮอล์ล้างมือ สามสิบ วินาทีนะคะ ทั่ว ทั่วมือก็จะทำให้ประสิทธิภาพในการฆ่าเชื้อมีประสิทธิภาพสูงสุดค่ะ
อืมคราวนี้ชุดทดสอบที่อาจารย์ได้พัฒนาขึ้นนะคะหลักเกณฑ์ในการทดสอบนี่เป็นยังไงคะอาจารย์
ค่ะ ชุดทดสอบพัฒนาโดยอาศัยปฏิกิริยาเคมีนะคะ ในชุดทดสอบเนี่ยจะประกอบด้วยสารเคมีสองชนิด ที่สามารถที่จะทำปฏิกิริยากับแอลกอฮอล์ก็คือเอทิลแอลกอฮอล์ เมทิลแอลกอฮอล์ แล้วก็ไอโซโพรพิลแอลกอฮอล์เพื่อแยกชนิดของแอลกอฮอล์ทั้งสามชนิดได้
ค่ะ
โดยการดูสีนะคะ เมื่อสารเคมีในชุดทดสอบทำปฏิกิริยากับแอลกอฮอล์แล้ว ก็จะได้สีที่เป็นเอกลักษณ์แตกต่างกันไปตามชนิดของแอลกอฮอล์
อืม
แล้วก็ความพิเศษของชุดทดสอบแอลกอฮอล์เบื้องต้นเนี้ยค่ะ เป็นชุดทดสอบที่สามารถประเมินความเข้มข้นของเอทิลแอลกอฮอล์ได้แบบคร่าวๆนะคะ ดังนั้นผู้ทดสอบก็จะสามารถ ระบุความเข้มข้นของแอลกอฮอล์ในผลิตภัณฑ์ได้ว่าอยู่ในช่วงที่สูงกว่า
อืม
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ในช่วง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่าต่ำกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
อืม ชุดทดสอบนี้คือสามารถทดสอบได้ทั้งรูปแบบเจล รูปแบบสเปรย์เลยใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ค่ะ ชุดทดสอบออกแบบมาเพื่อให้ใช้ได้ง่ายนะคะ กับผลิตภัณฑ์ประเภทเจลแอลกอฮอล์และสเปรย์แอลกอฮอล์ล้างมือ ใช้ได้ทั้งแบบเจลแล้วก็แบบสเปรย์นะคะ
อืม
ซึ่งในเจลแล้วก็ในสเปรย์เนี่ยค่ะ มันจะมีสารองค์ประกอบอื่นๆที่นอกเหนือจากแอลกอฮอล์ แต่จะมีความเข้มข้นของแอลกอฮอล์ในผลิตภัณฑ์เป็นองค์ประกอบหลัก
อืม
ชุดทดสอบก็สามารถที่จะทดสอบกับผลิตภัณฑ์ที่มีสารองค์ประกอบอื่นๆได้ โดยไม่มีการรบกวน เช่นสีที่แต่งในผลิตภัณฑ์ หรือว่ากลิ่นที่อยู่ในผลิตภัณฑ์ค่ะ
ค่ะ ชุดทดสอบนี้อาจารย์ได้มีการผลิตมาเท่าไร แล้วปัจจุบันเนี้ยค่ะ มีคนให้ความสนใจนำไปใช้มากน้อยขนาดไหนคะ
ค่ะ ชุดทดสอบ เอ่อ แอลกอฮอล์ ทรี in วัน นี้นะคะ ผลิตขึ้นมาตั้งแต่ช่วงต้นปี หกสาม นะคะ ตอนนี้ก็ใช้งานมาประมาณ หนึ่ง ปีกว่าๆแล้วนะคะ
ค่ะ
เอ่อ ชุดทดสอบนี้ได้รับการรับรองมาตรฐานจากสถาบันมาตรวิทยาในมาตรฐานการทดสอบ แล้วก็เหมาะที่จะนำไปใช้งานแบบออนไซต์นะคะ
อืม
ในปีแรกเนี่ยเราผลิตมา หนึ่งพัน ชิ้นนะคะ แล้วก็ผู้ใช้งานส่วนใหญ่ก็จะเป็นหน่วยงานหรือเจ้าหน้าที่ที่ทำกิจกรรมในด้านสาธารณสุขนะคะ เช่น สสจ โรงพยาบาลนะคะ
อืม
ก็จะใช้ผลิตภัณฑ์เนี้ยค่ะ ตรวจสอบคุณภาพของเจลแอลกอฮอล์ล้างมือสำหรับประชาชนค่ะ แล้วก็ในปีที่สองนะคะ
อืม
ปี หกสี่ เราก็ยังคงทำชุดทดสอบนี้ต่อไปนะคะ ซึ่งก็พบว่า เอ่อ กลุ่มผู้ใช้งานเนี่ยค่ะ ก็ขยายตัวมากขึ้นนะคะ จากกลุ่มที่เป็นเจ้าหน้าที่สาธารณสุขก็เริ่มมีผู้ประกอบการที่ผลิตเจลแอลกอฮอล์ล้างมือ
ค่ะ
เข้ามาใช้ชุดทดสอบนี้ในการตรวจสอบในกระบวนการผลิตค่ะ
อืม
แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะ ชุดทดสอบนี้เป็นชุดทดสอบแบบเบื้องต้นนะคะ เหมาะที่จะทดสอบแบบเบื้องต้น
ค่ะ
หากต้องการทดสอบด้วยวิธีมาตรฐานก็จะต้องส่งไปทดสอบที่ห้องปฏิบัติการที่ได้รับมาตรฐานต่อไปค่ะ
อืม อืม ซึ่งอันนี้ประชาชนเองสามารถทำได้ด้วยตัวเองถูกไหมคะ?
ใช่ค่ะ เป็นชุดทดสอบที่ออกแบบมาให้ใช้ง่าย ประชาชนที่ไม่มีความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์ สามารถทำได้เอง ทำได้ด้วยตัวเองนะคะ
อืม
การทดสอบก็สังเกตการเปลี่ยนสีอะค่ะ มีตัวอย่างผลิตภัณฑ์ที่ต้องการทดสอบปริมาณ หนึ่งมิลลิลิตร นะคะ
ค่ะ
แล้วก็ผสมกับน้ำยาที่จัดให้ไว้ในชุดทดสอบ น้ำยาจะมีสองชนิด
ค่ะ
น้ำยา A นะคะ ใส่หนึ่งหยด น้ำยา B ใส่ห้าหยด เขย่าให้เข้ากัน แล้วก็ดูการเปลี่ยนแปลงสีในช่วงเวลา สาม นาที การเปลี่ยนแปลงสีที่เกิดขึ้นก็จะสัมพันธ์กับชนิดของแอลกอฮอล์ แล้วก็สัมพันธ์กับความเข้มข้นของเอทิลแอลกอฮอล์ค่ะ ดูได้ง่าย
อืม
ด้วยตาเปล่านะคะ แล้วก็ใช้เวลาในการทดสอบไม่เกิน ห้า นาทีค่ะ
ถ้าประชาชนสนใจนี่จะต้องทำยังไงคะอาจารย์สามารถหาซื้อได้ไหมอะคะ
ค่ะ สำหรับผู้ที่สนใจนะคะ สามารถหาซื้อได้นะคะ ขณะนี้จำหน่ายอยู่ที่โอสถศาลานะคะ ร้านยาคณะเภสัชศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ
ผู้ช่วยศาสตราจารย์สุภการย้ำค่ะว่าแอลกอฮอล์เป็นสารที่ระเหยง่ายในอุณหภูมิห้อง ดังนั้นจึงควรดูแลเรื่องการจัดเก็บและใส่ใจเลือกบรรจุภัณฑ์ที่เหมาะสม โดยการบรรจุแอลกอฮอล์ในขวดปั๊มที่มีรูขนาดใหญ่จะทำให้แอลกอฮอล์ระเหยง่ายกว่าขวดสเปรย์ ควรเก็บแอลกอฮอล์ไว้ในภาชนะที่มีฝาปิดให้แน่น ไม่เปิดฝาทิ้งไว้หรือทิ้งไว้กลางแดดเป็นเวลานาน หากเปิดใช้งานแล้วหรือมีการแบ่งบรรจุใส่ภาชนะอื่น ก็จะทำให้วันหมดอายุเปลี่ยนไปด้วยค่ะ โดยระยะเวลาการใช้งานขึ้นอยู่กับสิ่งแวดล้อม หากใส่กระเป๋าและอยู่ในห้องทำงานที่มีเครื่องปรับอากาศ จะใช้ได้ประมาณ หก เดือน ถ้าอยู่นอกอาคารใช้ได้ สาม เดือน และที่สำคัญไม่ควรวางแอลกอฮอล์ไว้ในรถ เพราะแอลกอฮอล์สามารถระเหยฟุ้งกระจายภายในห้องโดยสาร หากเจอไฟแช็กหรือจุดชาร์จแบตเตอรี่ จะทำให้เกิดประกายไฟและเป็นอันตรายได้ค่ะ
ทั้งหมดนี้ค่ะเป็นข้อควรรู้ในการใช้ผลิตภัณฑ์แอลกอฮอล์ในการล้างมือทำความสะอาดค่ะ ซึ่งผู้ชมสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้เพื่อลดความเสี่ยงการติดเชื้อโควิด สิบเก้า ค่ะ
อย่าลืมนะคะ ในเวลานี้ถึงแม้เราจะดูว่าสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ดีขึ้นแล้ว แต่ก็ห้ามประมาทโดยเด็ดขาด ส่วนบุคคลมาตรการครอบจักรวาลยังต้องปฏิบัติในขณะที่ผู้ประกอบการก็ต้องปฏิบัติตามมาตรการ COVID Free Setting ด้วย เพื่อที่จะให้ประเทศของเรานั้นสามารถจะเดินไปข้างหน้าได้ และเศรษฐกิจขับเคลื่อนไปข้างหน้าได้ด้วยเช่นเดียวกัน วันนี้หมดเวลาของรายการสุขหยุดโรคแล้วนะคะ กลับมาพบกับรายการสุขหยุดโรคที่จะมากระตุ้นต่อมความสุขเพื่อหยุดโรคร้ายได้ใหม่ ในวันอาทิตย์หน้า สิบห้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีที่นี่ TNN ช่อง สิบหก สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย ยุคนี้ต้อง True ห้าจี เปลี่ยนสู่ชีวิตที่เหนือกว่า เร็วแรงกว่า บนเครือข่ายอันดับหนึ่ง ห้าปีซ้อนจาก เอ็น พี อี อาร์ เอฟ